สมาชิกแฟนคลับหนุนเต็งประจำวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวนั่นนะครับผู้อื่นก็ยินดีกับสมาชิกแฟนคลับผมด้วยสัตว์เมื่อคืนบอลเน้นนะครับไอ้ลองมาที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์ก็เป็นตามคาดกับแพ้ไม่ขาด1-2 ฝากด้วยครับมีกลุ่มไลน์สแควร์แอดไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอื่นๆในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในนั้นศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่แข่งไวนะครับ 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมสเปอร์กับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านอันดับที่ 3 7 นัด 14 แต้มทีมอันดับที่ 13 7 นัดมี 9 แต้มนะครับ ผลงานเจอกันเกมนัดล่าสุดสเปอร์แพ้ไป0-2 มาดูผลงานเกมนัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านสเปอร์เอาชนะลีดยูไนเต็ดไป2-1 แอสตันวิลล่าครับก็ชนะเบิร์นลีย์ไป2-1 เช่นกันนะครับ มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันนะครับก็ถึงเกมนัดที่ 8 ในเกมลีกของทั้ง 2 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้ เจ้าบ้านอย่างทีมสเปอร์ลงสนามลีกไป 7 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ 7 นัดล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 4 เสมอ 3 มาดูฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าบ้างก็ลงสนามลีกไป 7 นัดเช่นกันชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ 7 นัดล่าสุดทุกรายการก็ยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันชนะ 4 เสมอ 3 เจอกันโดยรวมมองผลงานด้านหลังไปค่อนข้างจะสูสีปัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับที่ทีมเจ้าบ้านสเปอร์ต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจนะครับแน่นอนครับผลงานตามฟอร์มในเกมลีกก็ถือว่าสเปอร์ดูดีกว่าและก็ได้เปรียบเตะในบ้านด้วยแต่ว่าบอลคู่นี้ค่อนข้างจะสูสีนะครับออกได้ 3 หน้าฟอร์มแอสตันวิลล่าก็ดูกำลังมั่นใจ 7 นัดไม่แพ้ใครและก็ 4 นัดล่าสุดชนะต่อเนื่องติดต่อกันทุกรายการด้วยนะครับมองแล้วลงทุนลองดีกว่าขอลุ้นแค่เสมอก็กินเต็มนะครับ มั่นใจมาลองครับลองแอสตันวิลล่าในราคาครึ่งลูกผมมองไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอ พอจะมาที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ